สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมแนวตำรวจกับคนแม่นปืนนะครับทุกคน เกมจะมีให้เลือกสองอย่างนะครับ จะมี คนแม่นปืนและก็โจรนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันเป็นโจรกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ อู้มีเงินรางวัลที่จะได้ด้วย ตอนนี้เรามีเพื่อนอยู่ สองคนนะครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแม่นปืนอยู่ทางนู้น เอ้ยเข้ามาก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นหนุ่ม เราต้องวิ่งแอบหลังกำแพงก่อนทุกคน อ่ะยิงให้โดนทีเฮ้ยเพื่อน เอ้าอุ้ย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  อุ้ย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 โดน เฮ้ยแม่นจังแม่นจังแม่นจังวะแม่นจังวะ ไปแล้วจ้า ใจเย็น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  เฮ้ยใจเย็นสิเพื่อน โอ้โอ้เพื่อนโดนไปได้นะแล้วเพื่อนอ้าวเพื่อนเราเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยสไนมันกล้องคุณเลยวะเนี่ยมันสไนโคตรแม่นเลยเราต้องมาลบคันนี้ก่อน เราต้องวิ่งไปทางนู้นก่อนที่เราตาย ไปแล้วจ้าแล้วจริงก็ยิงให้โดนสิจ้า อุ้ยโดนแล้วไม่น่าไปเรียกเลย เราต้องรีบไปที่รถก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยโดนตายไหมไปเลยจ้า รอด โอ้เรารอดมาคนเดียวนะครับเพื่อนเพื่อนเราตายเจ้าหน้าเลยเมื่อกี้ โอ้ตามเมื่อกี้มือปืนโคตรแม่นเลย เอาแล้วเราต้องวิ่งมาคันนี้ก็เราต้องเปลี่ยนทิศจากตามเมื่อกี้ อุ้ย ใจเย็นนุ่มนุ่มใจเย็นนุ่ม ไปเลยไปแล้วไม่อยู่แล้วว่าใครตรงมันเพื่อน เราต้องแอบคันฟ้าก่อนน่าจะยิงไม่โดนหรอก ยิงโดนก็แม่นเกินไปบางที เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเขามาแอบก่อนฮัลโหลเขามาแอบก่อน โอ้โหไปรอคันเดียวก็โดนเขายิงตาย เฮ้ยเพื่อนระวังคิดนะเพื่อนระวังตายนะเพื่อน เรียบร้อยโดนแล้วเพื่อนเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนเพื่อนเป็นตัวร้อยเรา เฮ้ยสไนยิงให้มันไม่ได้ดิสไน อยากโดนยิงจังเลย อ้าวเฮ้ยเพื่อนตายอีกแล้วอุ้ย โอ้ ตอนนี้เป้าหมายเป็นเราแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เพื่อนเราตายไปแล้วสไนเล็งเราคนเดียว ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่หรอก อู้ไปเลยจ้าใครจะอยู่กันล่ะ โอ้ตอนนี้เราเราเลือกคนเดียวอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนรีบตายเกินไป ตอนนี้เรามากับเพื่อนอีกแล้ว มือมือสไนน่ากลัวอย่างวะ เราต้องแบบเราต้องปล้นเงินให้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่รวย ไปแล้วไปแล้ว เราเราต้องเล่นเราเราต้องเล่นแผ่นเดิมก่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นสไน ไปแล้วไม่อยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว เราต้องให้ฉีกไปทางนู้นปั๊บ ฉีกไปรถคันฟ้าก่อนเลย ไปแล้วจังหวะนี้ อ่ะโดนยิงไหมไม่โดน เฮ้ยยิงแม่นหน่อยสิสไนยิงแม่นหน่อยสิเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เฮ้ยนั่นยิงยิงให้โดนจิโน่อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วเอา ตายแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วจะตาย เจอกันบ๊ายบาย เรารอดได้ไงล่ะครับทุกคน กลัวรอดกลับมาคนเดียวตลอดเลย คือเพื่อนน่าจะขึ้นรถไปทันน่าจะคิดก่อน น่าจะตายเลย เฮ้ย ไอ้เพื่อนใส่หมวกกันน็อกมาวิ่งไวเหรอเพื่อน ใส่หมวกกันน็อกมานี่ค่อยวิ่งจับค่อยวิ่งขโมยของนะเพื่อนเข้าไปได้ให้ขับรถ นี่ เราต้องไปอีกเราต้องไปล่างกำแพงมั้ง ลองรอลองรอศัตรูกัน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนวิ่งดินั่นกลัวเงินนักเกินไปวิ่งไม่ไปเลย เฮ้ยแล้วหอบอะไรมาขนาดนี้วะเนี่ย นั่นกูกะกะเอาให้รวยเลยทีเดียวไม่ต้องไม่ต้องมาอาปล้นอยู่เลย อุ้ยไปเลยจ้าอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคุณคุณใจเย็นนะครับคุณใจเย็นนะครับ ได้โปรดใจร่มๆ ไปเร็วไม่อยู่เร็วอุ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยยิงยิงรถยิงรถก็พังวะเนี่ยนุ่ม ไปละเพื่อนไปเจอกัน บาย ไปเจอกันเพื่อนบ๊ายบายไปแล้ว อุ้ยตอนนี้เรารอดกับเพื่อนเพื่อนเรารอดมาได้ด้วย นึกว่าจะโดนยิงไปแล้ว อุ้ยตอนนี้มาละไอ้ไอ้เขี้ยวอะ แมลงวันหัวเขี้ยวไปเนี่ย เฮ้ยปล้นธนาคารแล้ว จังหวะนี้ไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนตัวใครตัวมันละไปละ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงใส่ชุดซี่อะไรมาเนี่ยเพื่อน มึงจะมาล้อมันไง รถแต่วิ่งผ่านหน้าวะข้อกรอบไปด้วยได้ไหม ข้อกรอบไปด้วยได้ไหมอุ้ยโดนอีกแล้ว แอบล่างไปน่าจะไกลกันเฮ้ยเพื่อนเราด้วยดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมึงเป็นนักวิ่งเก้าไปเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิอย่ารอดิ ไปสิไปเลยไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปด้วย เพื่อน เพื่อนรอด้วย เฮ้ยนักกุนหนักหนักวิ่งเก้าแน่เลย เฮ้ยรอด้วยดิเพื่อน อุ้ย ตอนนี้เราโดนยิงแล้วโอ้ย รอดแล้ว นึกว่าจะตายแล้ว ได้กระเป๋าแล้วก็ กระตุ้นอะไรก็อะไรไหม แล้วก็พวกชิ้นส่วนอัพปืนต่างๆนะครับ อ่ะอัพอัพให้ปืนแรงขึ้นอะไรต่างๆ โอ้ยตอนนี้เรามาปล้นเรามาปล้นธนาคารกับสัตว์ประหลาดได้ไงวะเนี่ย สัตว์ประหลาดมาจับเรากินได้ไงวะ เฮ้ยเห็นอะไรแบบๆอะ ไปที่รถเลยละกัน เฮ้ยเพื่อนตัวใครตัวมัน เฮ้ย ตัวใครตัวมันเพื่อนบ๊ายบาย เฮ้ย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  จังหวะนี้วิ่ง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 ออกสายฟ้าเฮ้ยเฮ้ย นักวิ่งเก้าแน่เลยนุ่ม เฮ้ยไอ้นุ่มยิงให้โดนดิ โอ้ยยิงให้โดนดิเฮ้ยอุ้ยยิงยิงพื้นมันเจ็บนะนุ่มยิงพื้นมันเจ็บนะนุ่ม ไปเลยจ้า โอ้ย นี่มันอุ้ย เฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไปเจอกันนะเพื่อนไปแล้ว ลาก่อนมือสไน ขอจบการเล่นเพียงนี้นะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ